กราบสวัสดีครับ แฟนๆช่อง Mar Long Doo ทุกท่าน วันนี้ ผมได้ไป ร้านสะดวกซื้อแล้วผมนึกอยากกินขึ้นมา สมัยก่อนครับ คือผม กินแบบนี้แหละ อยู่บ้านคนเดียวหาอะไร กินยากลำบาก ก็หุงข้าวแล้วก็ไปซื้อมากิน เป็น มันฝรั่งยี่ห้อหนึ่งนะครับ รสชาติก็แล้วแต่คุณจะเลือกครับ กับข้าวครับ ข้าวสวยร้อนๆครับ พอดีไปเจอที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ รสชาติจะเป็นไงมาชิมกันครับ เป็นอาหารที่ดีเลยนะครับ เราไม่มีตังค์มาซื้อกุ้ง หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมากินเราก็สามารถกินอย่างนี้ได้ครับ ให้รสชาติที่เหมือนกัน ถึงจะไม่เหมือนมากแต่มันก็พอได้อยู่ครับ อยากได้รสชาติไหนก็ซื้อมากินกับข้าวสวยร้อนๆก็ อร่อยสุดยอดแล้วครับ ดีกว่าไม่มีกินนะครับ ร้อน ผมซื้อรสกุ้งเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดมา พอดีอยากกินกุ้ง <laughs> แต่งบเราไม่มี เราก็คงทำได้แค่นี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผม สำหรับวันนี้ ผมก็ขอย้อนบรรยากาศวันเก่าๆ ก่อน ขอกินข้าวกันให้เสร็จก่อน แล้วขอตัวลาท่านผู้ชมไป ณ โอกาสนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ